อีกสักครู่หนึ่งก็จะเรียนเชิญทางท่านรองประธานสภา มีปัญหานะครับมีปัญหา สิ่งที่เราไม่ประทับใจหรือว่า นะครับ ที่เป็น ที่เป็นหัวหน้าในการมารับเรื่องในวันนี้ รับเรื่องแล้วก็มา ชี้แจง ทางทางเขตหนึ่งนะครับซึ่งอยู่ข้างบนเดี๋ยวจะแนะนำให้กับผมบางท่านจะต้องไปทำสัญญา นะครับในการ ในการรับ สามเทศบาลเทศบาลด้วยกันนะครับที่ได้มารับเรื่องในวันนี้นะครับ
ขึ้นมานะครับนั่น ในหน้าที่สุด นะครับ แล้วก็ สีรถใช้ได้น้อยกว่านะครับนอกนั้นก็ต่ำสุดหมดนะครับหลายอำเภอนี่เนาะอันนี้เป็นข้อมูลนะครับจะเอาเอาจะได้ก็ว่ากันมาเด้อ
ลิขิตดีเสรีนะครับผู้อำนวยการกลุ่มงานศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดเชียงรายครับ กรณีที่ชาวบ้านก็คือพระราชกฤษฎีกา ว่าด้วยการเวนคืนปีหกสี่เนาะ
มือถือไม่ได้ประกาศอะไรสักอย่างครับแต่เขามาด้วยใจนะดูเต้นมาไม่ชมนะครับ อันนี้คือความอาลัยใจของพี่น้องชาวรถไฟที่ผมเป็นคืนนะครับ สำหรับผมที่มีเรื่องที่จะขอร้องนะครับที่จะมาชี้แจงสี่ตำบลครับขอยกมือนะครับตำบลที่สองครับที่สอง นี่ครับท่านดูครับ เอาต่อไปครับตำบลเวียงครับเวียง ครับเวียงเชียงของครับตำบลสถานครับ นี่ครับตำบลศรีดอนชัยครับ นะครับสี่ตำบลครับ ที่มาวันนี้นะครับผมไปคืนไปหกไร่ นะที่สปกครับตรงในได้เงินหมื่นเงินแสนก็จริงครับแต่ว่าไปต่อไม่ได้เหมือนกันนะครับผมก็เลยบอกอยากเรียกร้องว่าให้ราคามันสูงหน่อยเหมือนกับพะเยานะครับเชียงรายกับพะเยาอยู่ใกล้แค่นี้แต่ราคาแต่ราคาต่างกันราวกับฟ้ากับดินเลย นะครับต่างกันมากเลย และอีกประการหนึ่งก็คือ
ด้วยความเคารพนะครับ ท่านเองท่านเองก็บอกว่าทุกคนที่ไปอุทธรณ์ก็ได้ราคาเพิ่มขึ้นทุกราย ก็นั่นแสดงว่าราคาที่ท่านกำหนดไว้ต่ำกว่าความเป็นจริง ส่วนที่ท่านบอกว่ากำหนดราคาตามกฎหมายนะครับตามกฎหมายที่ดินของของผมแปลงหนึ่งนะครับเมื่อปีห้าเก้า กรมการขนส่งทางบกเนี่ยให้ตีราคาให้ไร่ละสี่ล้านห้า แต่ท่านกำหนดราคาในปีนี้เนี่ยกลายเป็นหนึ่งล้านบาทผมถามว่ามาตรฐานและความเป็นธรรมอยู่ตรงไหน นะครับต้องขออนุญาตว่าขอคำตอบขอคำตอบว่าถ้า ราคาที่ท่านกำหนดมาเนี่ยมีโอกาสที่จะเพิ่มขึ้นเปลี่ยนแปลงได้ไหมโดยที่ไม่ต้องให้ชาวบ้านต้องไปอุทธรณ์
เรื่อง แต่หาหลักฐาน มาบ่ได้
ฟังฟังใครรู้เรื่องเลย เสียงแหบก็จะได้
ครับระบบ ระบบนี้
ขึ้นมานะครับนั่น ในนอกนั้นก็ตามชุดหมดนะครับหลายอำเภอนี่เนาะอันนี้เป็นข้อมูลนะครับจะเอาเอาจะได้ก็ว่ากันมาเนอะ